สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่น้องสุขุมสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโขกเขาปลามื้อนี้มากับ สาวเดือนบ่าวฝน ค่ะพี่น้อง มาปลาบันจรัดค่ะ มาลองเบิง <laughs> ยังบ่จื้อ
แก้มืออีกรอบครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกๆท่านครับผม
แก้มืออีก ไป
แก้มืออีกรอบครับแต่ว่ามือนี้มีเอื่อยนำทางมากครับ
จ้ะ
เอื่อยดอกฟ้าเหมือนเดิมครับผม
ไปแต่สิมานประมาณไปลุ่นกันเลยค่ะ
ไป ลุยเลยครับพี่น้องมามือนี้สิเป็นจังไง ฮะดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง
เห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งหอม
เห็ดพึ่งหอมครับ
อืม
อ่ะ นี่แหละครับสิ่งที่ตามหาของมือนี้กับมือว่านนี่
นะ บ๊ายบาย
ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง
อืม
งามเลยล่ะถือว่างามเลย เลิศเลอ perfect ครับ
นี่สัมผัสแล้วค่ะ
บานแบบนี้บ่แม่นบานเถาเด้อพี่น้อง อ่ะในที่สุดก็ได้บายแล้วครับพี่น้อง
เพราะว่าเห็ดผึ่งเขามันออกเป็นบางส่วน
แมนออกออกเป็นบางโซนอู้ยอันนี้เถาแล้วพี่น้อง
อุ้ยนี่ เหลีย อืม
เอาบ่ได้บ่เป็นหยังให้เพิ่นเป็นเชื่อต่อ บรรยากาศก็ครึ้มคือเก่าครับพี่น้อง
อืม
นี่ แจ้งอยู่แต่บ่มีแดดดอก นี่
จางปาง จางปางอยู่บ่มี
<laughs> ออกเป็นบางโซนครับมื้อนี้มื้อนี้เฮาเราขึ้นสูงเหมือนเดิม ขึ้นสูงเขาเลือกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
ดอกนี่งาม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  ออกตูม เพิ่งข้าวหอม นี่เป็นสาด
สาดหรือขานกยุ่ง
สาด
สาดบ่
เฮ็ดนี่ออกเป็นบางโซนอีหลี
ออกเป็นบางโซนครับ
อ่าเขียว
หน้าเขียวครับพี่น้อง
โอ้ตัวนี้บ่ได้
แซ่บเหมือนกัน นาน ดอกงามๆครับ โอ้ยนั่งกับคัดคิง ลุยเลยครับ
อืมนั่นแหละ
สวยๆครับสวยๆของแซ่บเด้พี่น้อง
ถึกฝนก็
ถือฝนแมนอยู่
บานไว้ ดูหน้าตู้ฝนก่อน
เนี่ยดอกพี่ก้อนสิ เอาดอกได้ก้อนก็เอา
เห็นบ่
เห็นครับ
โอ้
อ่า บ่ทันเบิดบ่ทันเบิดบ่ทันเบิดพี่น้องบ่ทันเบิดครับ อุ้ยบังแดดไม่เปียง พี่ อู้บ่ทันเบิด โอ้ยอันนี้เลยคือใหญ่แท้ โอ้ยใหญ่สมบูรณ์แบบครับพี่น้อง
แกงข้าวพริกข้าวเกลือ
สุดยอดอุ้ย
โอ้ยพี่
อุ้ย
ปาด อืม อ้าย อุ้ย เหลื่อมแดด
อู้สองดอกงามแห้งพี่น้อง โอ้ย งาโคชสาร
เหลื่อมแดด
แดดบ่เป็นหยัง ฟังเสียงฟังเสียงตัด เสียงกบหรือเสียงอึ่งบุพี่น้อง นั่น โอ้ย
โจมทั่วบ้าฝน
โอ้ย
หืมมหาโจม
เบิ่งเอาครับพี่น้องหมานไผหมานมั่นครับ
มหาโจม
โจมโจม
อุ้ยบ่บ่ใส่ธรรมดาเลยบ่ย่านมีถากข้างใต้
โอ้ยหมานไผหมานมันเด้อพี่น้องโอ้ยสีทอง
ขอตรวจขออภัยหลายๆด้วยครับ
โอ้
โอ้ยงามงาม
ปีนท้อง
ปีนท้องง่าย
คันเขาขึ้นมาจังสี่ยาวเขาลงน้ำเด้อ
นี่ก็ปล่อยให้เขาอยู่
แมน
ตกใจอีหยัง
เพิ่นเพิ่นสิย้ายไปเรื่อยๆดอก
ยางไห้คือบ่ปีนท้องเบิ่ง
ปีนเบิ่ง
เอาแล้ว
ลูกหลานขอโศกขอลาบเด้อเจ้าป้าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทานบ่นี่ ที่เจ้าสิงสถิตอยู่บ่นี้ลูกหลานมาหาเฮ็ดกับพอดีมาพ่อ
เอามึงเอาพี่น้อง แคบไว้เลย
นี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์
หกหนึ่งศูนย์หกศูนย์
แม่เบิ่งที่ดีเบิ่ง
ไม่เกิดยังครับ หก
เอา
ตีข้างหลัง
มันไผมัน
มันไผมันมันครับมันไผมันมัน
หกเปิด
มีคอยกนะ
เอาได้บายถึงกันทุกคนครับ โศกหมันกันสุขุสุคนเลย
ถูกจะให้มีโชคมีลาภด้วยนี่อุ้ยออกอย่างนี้
ครับเฮากับปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมครับบ่ไปรบกวนเพิ่น นี่ ปล่อยไว้แบบเก่าครับ อ๋อเก็บเลยเก็บเลยครับ ใส่ละ
เห็นบ่
ใส่ดอกเห็ด
นี่
นั่นน่ะดอกเห็ด
เออใหญ่มากขนาดเด้อค่ะพี่น้อง
นะครับ ตุ๊กตาหิมะครับพี่น้อง
อุ้ย
รุ่นนี้นี่ต่ำเสียบขนาดเลย
โอ้ย
น่า
กระเทือนได้ส้นแล้ว
ได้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 
ได้ถือแล้ว
ได้ถือแล้ว
สีมา
ไข่
ใส่อุ่นที่
ใส่โอ้นี่ อุ้ยเอาดอกเดียวเอาดอกเดียว
ไปจุ่มอยู่
เอาดอกเดียว ไปซูนขิ้งเพิ่นปิดไว้อยู่นี่
ผู้ใดอย่ามาเหยียบ
ปิดไว้คือเก่าผู้ใดก็ตามจะมาเหยียบเด้อครับ
นี่มาดูนี่งาม
ใส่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 
นี่ โอ้มันดำแนมยาก นี่มือเจ้าก็คมกับมี
ป้านี่บ่ค่อยดำปานใดพี่น้องดอกออกสีน้ำตาลครับ อืมปกไว้ปะนี่
อุ้ย
นี่แซ่บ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 เขากำครับพี่น้อง
โอ้ยคือมือเลย
มืดบ่เป็นหยังนี่แซ่บบ่ขมนะครับนี่ตัวนี้แซ่บ
ขาสิเป็นขนขน
สุดยอดครับดอกนี่สมบูรณ์แบบพี่น้อง
ตูม
เนียน
ไปกับ
เพิ่งไฟครับเพิ่งไฟกำลังออกพี่น้องกำลังตาหักเลย
ตุยตุย นี่
นี่แม่พี่น้อง
ตุยตุยนี่
น้อยเลยเนาะ
เห็ดพึ่งฝ้ายนี่
เฮ็ดเพิ่งไฟครับ
พ่อแม่เอ้ย
ปกตินี่ดอกสังกำปั้นพุ่นนี่พี่น้องนั่นดิ เอาพอละพอละ ดอกนั่นก็บ่เอาดอกพี่น้องให้เพิ่นใหญ่ซะ พักผ่อนกายานะเฮ้ย
นางฟองเห็ด
นั่งซ่องเห็ด ต้องซ่องครับพี่น้องบ่ซ่องบ่ได้
คือคือแมงเห็ดจะเก็บบางนึงบาง
อันใดครับ แม่นบ่ ใส่มามึงให้แม่เล่ากันน่ะเฮ้ย
บ่แม่น
อุ้ยอันอันนี้มีอันนี้เป็นกีบบ่เอา
อันนี้เห็ดคา
บ่เอาบ่เอา
หอมคือเห็ดโพด เอาบ่
อุ้ยอีพอ
อีหยังก่อเขาเอิ้นพีเดเตอร์
แม่งข้ามหรือกวางตัวกวาง
อุ้ย
ตัวบักย่างใหญ่ๆใส่เอาหลังเพิ่นมามึงกันนะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อย่าบอกนะสิหาเลขอีก
<laughs> บ่ให้บ่เอาเรียกดอกกวาง <laughs> เว้ยเพิ่งเสียงเพิ่นคูพี่น้อง ปวดเอาปล่อย ไปผสมพันธุ์ต่อไป อุ้ยอันนี้ฮะแซ่บ มีแต่ของหวานครับ ของหวานของแซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้
นี่นกกใหม่
นั่น เพิ่งหวานครับตัวนี้เพิ่งเขา
จะได้จึงเหลียวเห็น
ว้ายบ่เห็นจังได๋คนตาดีเนาะ
ตาบ่เน่าดอก
เมียน ของแซ่บก็หายากแน่เป็นธรรมดาครับพี่น้อง
กล่องเห็นบ่กล่อง
เห็นครับเห็นอยู่กล้อง แต่ว่าเห็นบ่รู้ว่าเห็นหรือบ่เห็นแต่ว่าเห็นแท้ๆละกล้อง
เออ
เอ้ย สิพี่บ่มานำเนาะ
เราหูจังหวะคือกัน
น่า
อืม
โอ้ยเนาะ
เราหูคือหยัง
หูคือหยังนี่เนาะ
เรากำ
โอ้ยของกำตัวนี้ งาม โอ้ยงาม
อากาศขึ้นๆเลี้ยวยากยากพี่น้อง
แนมยากเด้อพี่น้องคันอากาศครึมๆจังซี่
นี่คนคนบ่เห็นขา มันเสียดาย
อันนั้นแม่นบ่โอ้นั่นบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น เบียร์ ไล่มาแต่เขากำก่อนพี่
เอา ไล่ไปแต่เขากำก่อนปะนะพี่น้องไปไล่ไป โอ้ย คือเลือดเลือดแท้ หัวงามคูครับพี่น้อง โอกาสปาดออกลายเสียดาย
งามอยู่หักหายาก มันแน่นยากมันหน่อยก็มี เฮ็ดปวกไข่
น่ะ
ไข่ป้อมปวกไข่ร่วมยาก มันโคตรเก่ง
เอา จุ่มจุ่มเอาเลยพี่น้อง
โอ้ยดอก
พอดีขย้อนแต่งามันผูเอื่อยแล้วเนี่ยถือขาจะหักแงก
ปาด ดอกนี่จังไดจังงามคักแท้
ไม่อยากตัดหลาย
เอาอยู่ติ บ่เอาดอกโปกไว้
ห่วย
แน่
ใบใหม่นี่ก็ได้อืม
หวี
อืม นะ
นะ มื้อแลงสิมาแย่งสองทุ่มนะ
มานำบ่ได้ดอก
โอ้ย พี่ฝนกับสาวเดือนว่าสิมาสองทุ่มพะนะพี่น้อง
อุ้ย
นั่น เห็นอีกล่ะ
งัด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 
แต่คืออันนี้ใหญ่ตัวใหญ่นี่อุ้ยเอื่อยแล้วมีเปิดคืนวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยคือสิใหญ่ไว้แท้
งาม
สวยงาม
เอาออกหน่อยๆแถวสิบ่อยากตัด
อีพอดอกนี่แม่พี่น้อง
จวด
สุดยอดเลยครับ
งามแฮง
งามแฮง
เมื่อแล้ว
ไปพอแล้วครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้
สมควรแก่เวลาแล้วบ่าย
<laughs> ครับ มา
แก่ๆแล้ว
สรุปยอดครับมานี่
ไปกินได้อยากอยู่ค่ะพี่น้องไปแล้ว
พอได้อยู่ครับได้แกงบักไงพุ่นละหมานหมานอยู่ถือว่าหมานเลยล่ะมื้อนี้
อืม ทดสอบไปไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ หาเห็ดผึ่ง เขาดงเห็ดผึ่งหอมได้สัมผัสได้บ่ายแล้วลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ
แม่น
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ปั้นมีข้าวโพด